สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้นะพี่วาก็จะมาทำ ขนมกินเองนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยขอกันมาพอสมควรนะคะสำหรับการทำบิงซูนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาทำบิงซูกินเองนะคะ ซึ่งก็ไปดูสูตรจากอะไรที่มามันง่ายมากนะคะ ก็เลยจะมาลองทำดู ซึ่งวันนี้พี่จะทำเป็นบิงซูไมโลคิวบ์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะออกมาเป็นยังไงแล้วกินได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะคะ อันดับแรกที่พี่เคยเห็นนะเขาก็ ใช้เป็นถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็เทนมลงไป แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ มาเราจะมาเริ่มกันเลย วันนี้จะใช้เป็นนมDutch Mill Selected รุ่นที่มันไม่ได้มีอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ 0% ไม่ได้ลดความอ้วน คือรุ่นอ้วนเลยนะ เพราะว่ามันจะได้อร่อยอร่อย แล้วเราก็จะเทลงไปในถุงซิปล็อก ถุงซิปล็อกเนี่ยน่าจะมีขายที่เซเว่นนะคะ แต่ว่าพี่ใช้เป็นถุงซิปล็อกที่พี่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นถุงที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไว้ใช้ใส่ของ ใส่เยอะไหมอ่ะ ต้องทำให้มันแบนๆนะคะ ซึ่งก็น่าจะแบนอยู่นะ อ่ะ ไล่ฟองอากาศนะคะ ไล่ฟองอากาศ แล้วก็ ปิด ให้มันแบนๆ ออกไปสิไอ้ชิวชิว เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อ่ะ ยังไงก็ต้องให้มันแบนๆนะคะ อ่ะ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ แบนยังเอ้ย แบนใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ นี่นะคะ มันก็จะแบนลงไปเห็นไหม เอ๊แบนลงไปกับพื้นเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นในแนวนี้นะคะ อ่ะ เราจะลองทำเผื่อเสียนะคะ เผื่อเสียนะคะ เราก็จะมี อีกถุงหนึ่งด้วยนะคะ หมดไปเลยนะคะ1 ขวดได้2ถุงพอดี เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ โอเค ได้ยัง ได้แล้ว อ่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอานมออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ นมแบบนี้นะ บีบๆนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเท ใส่ถ้วยเลยนะคะ มันก็จะเป็น น้ำแข็งหน่อยๆ ต้องรีบกินนะ ไม่งั้นมันจะละลายอะค่ะนี่ โอ้ จริงๆมันควรทุบให้มันฟูกว่านี้ป่ะ บีบก่อน แน่ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บิงซูของเราเดี๋ยวยังไงเอาถ้วยเดียวก่อนละกันเนาะเพราะกลัวว่ามันจะละลายแล้วก็ไม่นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไมโลคิวบ์นะคะ ตกแต่งค่ะ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งนั่นก็เปียกอ่ะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารัก นี่ถ่ายรูปสิ เฮ้ยหก นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ให้มันเหมือนบิงซูอ่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนได้ปะ เหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ ความนมมันเป็นนมจืดมากเลยค่ะ เอากินคู่กับไมโลคิว ไม่โอเคกับการเอาไมโลคิวมาทำนะคะ เพราะว่าไมโลคิวโดน น้ำแข็งปุ๊บ น้ำแข็งเลยจ้ะ <laughs> ควรใช้เป็นผงมากกว่านะคะ ไม่ควรนะคะ ใส่นมลงไป ใส่นมเข้าไปแล้วก็ชิมค่ะ ได้อ่ะ ได้เลยอ่ะ แต่ว่า ตรงไมโลคิวมัน เปียกหมดแล้วอ่ะ มันไม่ควรอ่ะ แนะนำให้ใส่เป็นผงไมโลลงไปดีกว่าค่ะอุ้ยน่ากิน ใช่เลยอ่ะ ดีอ่ะ นี่นะคะ เท่านี้เราก็สามารถทำบิงซูกินเองที่บ้านได้แล้วนะคะ มีความสุข happy มากนะคะ ลงทุนแค่ไม่กี่บาทนะคะ ก็ แนะนำว่าให้ใช้เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไมโลคิวบอะ <laughs> เป็นช็อกโกแลตอะไรก็ได้ เพราะไมโลคิวบมันโดนนี่มันเปียก มันก็แข็ง แต่มันก็อร่อยอยู่นะ เชื่อว่า ทำเองกินเองมันอร่อยอย่างนี้เองอะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ กินต่อ